สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องถามดาวบอกดวงจะมานำเสนอคลิปการทำนายดวงคร่าวๆ ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาก็จะหมายถึงบุคคลที่ทราบเวลาเกิดนะคะ เวลาตกฟากของท่านเอง ตั้งแต่ท่านลืมตาดูโลกขึ้นมานะคะ ระบุเป็นเวลาเกิดนะคะ หรือว่าท่านที่มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ ราศีเมษนะคะ ส่วนชาวราศีเมษคือท่านที่ทราบวันที่เกิดนะคะ ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ สัญลักษณ์ของชาวลัคนาราศีเมษก็จะเป็นแกะ ดาวก็จะเป็นดาวอังคารนะคะ เป็นดาวประจำตัว ส่วนธาตุก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ ดวงดาวนะคะ ที่โดดเด่นแล้วก็สำคัญนะคะ ในเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษเราจะมาดูที่ดาวราหู ดาวราหู ณ เดือนกรกฎาคมนี้สถิตอยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงของท่านเองนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ แล้วก็ความรักด้วยเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะ เราจะมาดูที่ดาวศุกร์นะคะ คือเลขหกสถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ คือดาวเสาร์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพสุภะนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ในเรื่องของครอบครัวเราจะมาดูที่ดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ภพสุภะร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะ มาดูนะคะดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้ายกัน ดาวพุธนะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารพูดคุยเจรจานะคะ จะมีการโคจรย้ายนะคะ ในวันที่สี่กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ อยู่ที่ภพพันธุร่วมกลุ่มกันกับดาวอาทิตย์นะคะ ฉะนั้นในการพูดคุยเจรจานะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะโดดเด่นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือเอกสารการสื่อสาร การจะทำการกู้ยืมเงินนะคะหนี้บัตรเครดิตต่างๆ ก็สามารถทำได้ในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมนี้นะคะ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ดาวเสาร์นะคะ จะมีการโคจรย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ดาวเสาร์นี้ในเรื่องของการงานนะคะ ดาวเสาร์จะโคจรย้ายเข้ามานะคะ อยู่ที่ภพสุภะ ร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสจะมีการโคจรย้ายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ สถิตอยู่ที่ภพสุภะ ของชาวลัคนาราศีเมษ ภพสุภะก็จะหมายถึงการใช้ชีวิตคลองชีวิตต่างๆนะคะ ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การใช้ชีวิตครอบครัว ในเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคม ในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็จะมีการเข้าสังคมนะคะ หรือว่าพูดคุยกับสังคม เพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะคะ ในช่วงของวันที่ สิบหก กรกฎาคม ก็จะมีดาวอาทิตย์นะคะ โคจรย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎอยู่ในภพพันธุร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธจะมีการโคจรย้ายครั้งที่สองนะคะ เข้าสู่นะคะ ราศีกรกฎนะคะ ก็มาดูดวงดาวนะคะที่ให้คุณนะคะ ดาวที่เป็นมหาจักรแล้วก็ให้คุณในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ โดดเด่นนะคะ ร่วมกลุ่มกันนะคะ กับดาวพุธฉะนั้นในการสื่อสารพูดคุยเจรจาการทำสัญญาต่างๆนะคะ ก็จะโดดเด่นด้วยนะคะ ในเรื่องของ ดาวที่ให้คุณแล้วก็ให้ เป็นเกษตรนะคะ ก็จะเป็นดาวพฤหัสนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ก็ดาวพฤหัสก็จะเป็นเลขห้า ส่วนดาวศุกร์ก็จะเป็นเลขหกนะคะ ก็มาดูนะคะ ดวงดาว ที่มีความสัมพันธ์กันคร่าวๆใน เรื่องของการทำงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นดาวเสาร์นะคะ แต่อยู่ อยู่ที่ภพสุภะของชาวลัคนาราศีเมษ ส่วนในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวเสาร์นี้จะมีการเดินถอยหลังนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่วันที่แปด ดาวเสาร์ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูภพสุภะส่งผลทำให้ ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษ ดูอึดอัดแล้วก็ติดขัดไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้ในเรื่องของการงาน การมีออเดอร์เพิ่มขึ้น การเงินเพิ่มขึ้นจากการทำงานนี้ก็จะไม่ได้เป็นไปดังคาดหวังไว้นะคะ ดาวพฤหัสก็มีการพักแล้วก็เดินถอยหลังเช่นกัน ดาวพฤหัสนี้เราจะอ่านได้ว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ที่มาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ การเงินก็ ดูนะคะว่าการงานสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะ ให้การทำงาน ที่มีออเดอร์มีเงินเข้ามามากมายให้กับ ชาวลัคนาราศีเมษก็ หยุดชะงักลงในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้รายรับก็มีเข้ามาน้อยส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินความสุขความสำเร็จความสมหวังนี้นะคะก็จะไม่ได้เป็นไปดังคาดหวังไว้ฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีเมษอย่ายึดติดยึดครอง อะไรที่ เป็นสมบัตินะคะอะไรที่เป็นเงินเก่าเงินเก็บนะคะท่านสามารถนำเงินเก่าเงินเก็บออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายไปได้แล้วก็ ใน เดือนถัดไปท่านก็มีโอกาสที่จะ หาเงิน มาเก็บใหม่ได้อีกครั้งนะคะฉะนั้นอย่ายึดติดกับสมบัติหรือว่าเงินเก่านะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีเมษสัมพันธ์กับการงานนะคะดาวการเงินเดินผิดปกตินะคะ ก็ มีการเดินพักแล้วก็เดินถอยหลังด้วยนะคะก็คือดาวศุกร์เลขหกนะคะ สถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระส่งผลทำให้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะมีรายจ่ายเข้ามานะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษที่มีบุตรหลานนะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีเมษ ที่เป็นโสดอยู่ก็จะมีการนำเงินเก่าเงินเก็บออกมาใช้จ่ายนะคะหรือว่ามีการแปรเปลี่ยนสภาพของสิ่งของนะคะเช่นทองทองคำ หรือว่าในบางท่านที่มีการใช้จ่ายลงทุนใน ธุรกิจการงานใหญ่ๆก็จะมีการนำ การ มาซื้อขายนะคะอย่างเช่นซื้อขายที่ดินซื้อขายหุ้นนะคะแปรเปลี่ยนสภาพเป็นเงินนะคะมาหมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายกันในชีวิตประจำวันนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ในสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ดาวความรักของชาวลัคนาราศีเมษก็เป็นดาวศุกร์เช่นกันนะคะมีการพักแล้วก็เดินถอยหลังด้วย สำหรับคนโสดที่มีการพูดคุยเจรจา เคยคบหาสมาคมกันกับคนรักคนคุยก็จะมีการหยุดชะงักลงนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันน้อยลงหันมาหาเงินนะคะหันมาทำงานตั้งใจทำงานกันจนทำให้ความรักเหินห่างหมางเมินกันสักนิดนึง ฉะนั้นนะคะก็ ขอให้ใช้ปัญญาแล้วก็ใช้สติในการแก้ไขปัญหาความรักกันนะคะ แล้วก็คนที่เป็นคู่ของคนรักกันอยู่แล้วก็มีการ ไม่ค่อยพูดคุยเจรจากันสักเท่าไหร่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมาจาก ผลของการใช้จ่ายเงินการนำเงินเก่าเงินเก็บออกมาหมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายมีการ ใช้ จ่ายเงินในชีวิตประจำวันมากขึ้น ก็อาจจะมีปัญหาในการทะเลาะวิวาทกันนะคะ ก็ขอให้พูดจาตกลงกันในการ วางแผนการใช้จ่ายเงินให้ มีระบบมีระเบียบนะคะ พูดคุยกันก่อนนะคะ ถ้าอยากได้สิ่งของสิ่งใดก็ให้ปรึกษาหารือกันนะคะ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ที่มีเพื่อนฝูงหรือว่ามีการ เข้าสังคมมากขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะเป็นเหตุทำให้ ท่านนะคะ มีการ คบหากับ กิ๊กหรือว่า มี ความไม่เข้มแข็งในเรื่องของจิตใจนะคะ มีความหูเบาเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเหตุทำให้ทะเลาะวิวาทกับคู่ครองคนรักของท่านมากขึ้น ส่วนวาสนาโชคลาภนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ วาสนาโชคลาภของท่านนะคะ คือดาวอังคารนะคะ ตกอยู่ที่ภพวินาศ แล้วก็ มีดาวราหูนะคะ อยู่ที่ภพสหัสชาของท่านเอง ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีการ ซื้อหาลงทุนนะคะ จะ มัวเมาลุ่มหลงในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีความต้องการในสิ่งของบางอย่างเกินความจำเป็น ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปในเดือนกรกฎาคมนี้ ฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ปลดเป็นระบบเป็นระเบียบนะคะ ระมัดระวังอย่าเผลอ หรือว่าต้องการสิ่งที่ไม่จำเป็นซื้อหามาโดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ ก็ขอให้วางแผนการเงินกันให้รอบคอบในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปการแนะนำ การใช้ชีวิตนะคะ โดยรวมคร่าวๆของชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปแล้วนะคะ ก็ขอให้นำไปปฏิบัติด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างเป็นระบบระเบียบอยู่แล้วก็ขอให้รัดกุมให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะคะ ข้าวของนะคะ แพงขึ้นแต่รายรับเรา ลดน้อยลง ฉะนั้น สิ่งใดที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ควรจะซื้อหาเข้ามาใช้จ่ายหรือว่าไม่ควร จะสังคมสมาคมนะคะ หรือว่าไปเที่ยวเตร็ดเตร่หรือว่า กินเลี้ยงกันนะคะ ก็ควรจะมี การดำรงชีวิต ที่พอเพียงนะคะ กินอยู่อย่างพอเพียงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวให้มีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ